Remix by ดี เจ บัสแดนบ้าซ่า
ก็ถ้าเกิดวันหน้าคราวหน้าก็แจ้งล่วงหน้ามั่งจะได้มาร่วม
ผมก็ได้ถือโอกาสสำคัญนี้นะครับที่ดร.บัวขาวบัญชาเมฆในฐานะเป็นคนสุรินทร์เป็นคนที่มีความสามารถและเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งในโลกนะครับถือโอกาสอันสำคัญนี้นะครับในการที่จะมอบของที่ระลึกนะครับเป็นภาพถ่ายนะครับ ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ต่อหน้าพระพักตร์นะครับพระบรมนะครับแล้วก็ดร.บัวขาวบัญชาเมฆเป็นภาพที่สง่างามมากนะครับเป็นการเข้ารับงานที่ถูกต้องเป็นระเบียบแบบแผนสวยงามน่ายกย่องมากนะครับวันนี้จึงถือโอกาสมอบให้กับดร.บัวขาวบัญชาเมฆครับ ดร.บัวขาวบัญชาเมฆ ท่านผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา คณาจารย์ นายกองค์การบริหารนักศึกษา ผู้นำนักศึกษาตลอดจน นักศึกษาภาคกสปทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งที่พวกเราได้ร่วมกันในการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา อินทนิลเกมภาคกสป ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ตลอดระยะเวลาระยะเวลานะครับผมเห็นความมุ่งมั่นและตั้งใจของทุกๆคนตั้งแต่การเตรียมการ ตั้งแต่การทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ จนสามารถจัดการแข่งขันขึ้น ได้อย่างสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี การแข่งขันในทุกประเภทกีฬาทุกคนได้ตั้งใจทำหน้าที่ของการเป็นนักกีฬาสมัครเล่น ตั้งใจด้วยความสมัครสมานสามัคคีครับเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับ มีความภาคภูมิใจ ในการมาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์แห่งนี้ เพราะเป็น มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่ง ในภาคอีสาน ที่ผลิตบัณฑิต ที่มีความรู้ในหลากหลายสาขาอาชีพ และทุกท่านที่เรียนภาคเสาร์อาทิตย์หรือกสวป ก็ล้วนเป็นบุคคลที่มีศักยภาพ หลายท่านก็มีอาชีพการงานที่ดีและมั่นคงแต่ก็มาเรียนหาความรู้เพิ่มเติม หลายคนมีฐานะ ทั้งเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างดีแต่ก็มาเรียนที่นี่ และเราก็เชื่อมั่นว่าที่นี่ จะเป็นที่ที่ให้โอกาส ที่ทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต เติบโตก้าวหน้าและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมต่อไป และในโอกาสสำคัญนี้นะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนเบื้องหน้าทุกท่านครับ คุณสมบัติบัญชาเมฆ ด็อกเตอร์บัวขาวบัญชาเมฆ เป็นบุคคลที่ เป็นคนสุรินทร์ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านสองห้อง สองหนองนะพูดผิดเลยนะครับบ้านสองหนอง เกาะแก้วสำโรงทาบ เป็นคนที่มี ภูมิลำเนาภูมิหลังและพื้นเพไม่แตกต่างจากพวกเรา แต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทเอาจริงเอาจังกับ การต่อสู้ เขาจึงเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ที่ประสบความสำเร็จ ผมอยากให้ทุกคน ได้ใช้ บทเรียน ได้ใช้ประสบการณ์ ของบัวขาว ให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีนะครับและต้องขอขอบคุณคุณบัวขาวนะครับขอขอบคุณท่าน อาจารย์เกรียงศักดิ์ท่านผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา ขอบคุณนายกนะครับนายกนุชนะครับ เป็นนายกที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจมาก ขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการ องค์การบริหารนักศึกษา ขอขอบคุณนะครับตัวแทนนักกีฬากองเชียร์ และทีมสตาฟทุกสีทุกคณะนะครับ เรา เป็นชาวราชภัฏสุรินทร์ร่วมกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ มหาวิทยาลัยคณาจารย์และบุคลากรได้ทำให้กับทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาศักยภาพให้กับตัวท่านให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคตนะครับ และในโอกาสนี้นะครับขอขอบคุณทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งผมในนามมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ขอกล่าวปิดการแข่งขันกีฬาอินทนิลเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาคกสป ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ก็เห็นนักกีฬาที่เขา รวมกันเป็นกลุ่มๆแล้วก็รู้สึกว่ามีความสามัคคีกันดีพอสมควรนะครับก็รู้สึกว่า น่าจะนะครับน่าก็น่าจะสนับสนุนครับก็ภารกิจหลักๆนะครับที่วันที่หนึ่งพฤษภานะครับที่จะถึงนี้ก็นะครับมีโปรแกรมชกที่ประเทศจีนนะครับ ไม่แน่นะครับก็อาจจะถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่เป็นการเลื่อนอะไรต่างๆก็จะ มีการถ่ายทอดในช่องช่อง True Mission นะครับยังไงก็แฟนมวยบัวขาวก็อย่าลืมนะครับติดตามในวันนั้นครับผมผมก็ฝากถึงน้องๆนะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับชาวสุรินทร์หรือราชภัฏสุรินทร์แล้วก็ทั่วๆไปนะครับก็อยากจะน้องๆท่านใดเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเล่นนะครับอยากเป็นนักกีฬานะครับท่านใดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ขอให้ตั้งใจ วันข้างหน้า ก็จะสำเร็จอย่างแน่นอนถ้าเกิดเขาตั้งใจในแต่ละกีฬาครับผม